Happy Easter
ครับ วันนี้กาเบรียลจะมาทำอะไรครับ
จะทำอีสเตอร์ครับมี
ทำอะไรครับ
ทำอีนิวเฮียอีสเตอร์ครับ
โอเคครับมาครับ มีอะไรบ้างครับ
สีค่ะ
สีครับ อ่า แล้วก็มี
ผู้กัน
ผู้กัน อ่า แล้วก็อะไรอยู่ในกล่องนะครับ
มี ขายค่ะ
ไข่ครับ เอาละ เรามาระบายสีกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเลยเอามาครับ เริ่มจากเอาทาสีแล้วระบายสีอะไรดีครับ เอาสีเขียวก่อนครับ
สีเขียวก่อน หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
อ่ะ เอาครับ เอาหยิบไข่มาระบายเลยครับ
เอาอันไหนอ่ะ
ไข่ครับ ไข่ครับ หยิบไข่มาเลยครับ อือหือ ระบายเลยครับ โอ้โห เก่งจังครับ
เขียว
สีเขียวครับ โอ้โห
เอามาด้วยนะ เบียบมันนี่ด้วย
เอาเลยครับ เอาเลย
เบียบมันนี่ด้วย
เออหนูทำเองเลยหนูทำเองได้เลยครับใช้พู่กันได้เลยครับ
เอาสีนี้ครับ
โอเค สีแดงนะครับ
สีแดงครับ
โอ้โห เอาเราละเลงบนไข่เลยเหรอครับ เอาครับ
เลงเหรอ เอาอันนี้ด้วยครับสีดำครับ
ตามนะครับ เอาเลยครับ นี่ครับ
เอาสีเหลืองครับ
ละเลงไข่เป็นไงบ้างครับ สวยยังครับ
สวยอย่างครับ
เอาละ เอาเลยครับ ละเลงเลยครับ
มาถือให้หน่อย
เอา อย่างนี้เราต้องมีตัวช่วยนะครับ ใช้มือเลยก็ได้นะครับ อ้าว ทำไงดีครับ เอาครับ แม่มีอุปกรณ์ให้ด้วยนะครับ ใช้มือดีกว่าใช่ไหมครับ
เอาสีนี้ด้วย
โอเคครับ เอาเลยครับ อันนี้เราจะใช้ของไอเกียนะคะ ของไอเกียค่ะ ได้ยังครับ ไข่อีสเตอร์ของน้องกาเบรียลครับ เอาเลยครับ จุ่มเลยครับ
จุ่มเลยครับจุ่มเลยครับ
เอาเลย ระบายสีไข่ได้เลยครับ
มาถือให้หน่อย
อันอ่ะหม่ามีช่วยถือนะครับอ่ะหนูจะระบายตรงไหนเอาเลยครับ เอ๊ะหม่ามีเอาไข่ตั้งไว้ตรงนี้ได้นะ นี่ไข่ตั้งได้นะครับ
อันด้วยครับ
อ่ะระบายก่อนครับ
ได้ค่ะรอครับ
โอเคครับ โอเคพอแล้วครับ เชิญเล่นเลยครับ ระบายไข่ได้เลยครับ
สีน้ำ สีนี้สีม่วงด้วยครับ
เทแล้วครับเทแล้วครับ
สีแดงอ่ะ
สีแดงเทแล้วครับอ่ะพอแล้วครับอ่ะหนูทำเลยครับ
เอาสีเขียวครับ เอาสีนี้ครับ เอาสีนี้เบอร์ที่ เบอร์ไทย
อ่ะพอละ มันผสมไปมั่วละ
ผสมอะไร
อ่ะระบายไข่เลยครับ
แต่
แต้มเลยเลยครับโอ้เก่งครับ
ใช้น้ำด้วยน้ำ เอาพวกกันหน่อย
นี่ครับ ระบายไข่เลยครับ
ไม่อยาก ไม่เอา
อืมดูนะครับจะสำเร็จไหม น้องเสร็จยังครับ
ดังครับ
ทำทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวครับทำไข่
จะเป็นจะทำให้
อ๋อจะแปะที่มือลงไข่นะครับ
ทำไข่
โอเคครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะทุกท่าน น้องกาเบียนตอนนี้อายุสองขวบแปดเดือนหนึ่งวันครับ มาสองวันสิเนาะวันนี้สิบเจ็ดเมษายน สองห้าหกห้า Happy Easter Day เสร็จยังครับ
ยังครับ
ให้หม่ามีช่วยนะครับ เขาจะ
สีเขียวด้วยครับ
โอเคครับมาละได้ละเรียบร้อยละแปะได้เลยครับ
อันนี้ด้วย แบบนี้ด้วย
ไม่เป็นไรครับเอานี่ด้านนี้ก่อนครับ แล้วนี่หนูจะระบายไข่หรือระบายมือครับ
ระบายมือครับ
อ้าวนั้นไข่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใครเสร็จแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อกี้นี่หนูบอกยังไม่เสร็จไหนโชว์เลยครับโชว์ผลงานครับ
ตะเป็นทำไม่อยู่ครับ
อ่ะ เสร็จไหมดูกัน